การอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยกันนะคะ ไปดูระดับน้ำนะคะในแม่น้ำยมตอนนี้ก็เริ่มที่จะเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะ มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็เร่งให้ความช่วยเหลือ ไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดเลยค่ะ จากคุณรัชพลงามกระบวนผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ รายงานข่าวจากทางโทรศัพท์ค่ะ
สวัสดีครับคุณออยครับสวัสดีน้องปิงปิงครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านรวมไปถึงชมผ่าน Facebook Live ของ NBT North ด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับขณะนี้ผมอยู่ในพื้นที่อำเภอสวรรคโลกนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่เมื่อช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยมีมวลน้ำนะครับลำน้ำยมนะครับที่ไหลมาจากจังหวัดแพร่เนี่ยบ่าเข้าท่วมเรือนบ้านเรือนประชาชนเนี่ยได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมากแล้วครับแต่ว่าขณะนี้ครับสถานการณ์ณเวลา 16 นาฬิกานะครับ 4 โมงเย็นจุดที่ผมยืนอยู่ขณะนี้ลำน้ำยมเนี่ยอยู่ห่างจากตลิ่งไปถึง 3 เมตรนะครับมวลน้ำก้อนนี้ครับไหลไปที่อำเภอศรีสำโรงแล้วต่อไปที่อำเภอกงไกรลาศนะครับแล้วก็จะผันนะครับในครั้งนี้จะมีการผันเข้าสู่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาครับอย่างที่บอกครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับระดับน้ำลดลงอย่างเรื่อยๆนะครับพี่น้องประชาชนตอนนี้ก็ทยอยทำความสะอาดบ้านเรือนนะครับในจุดที่ยังวิกฤตนะครับก็น่าจะเป็นจุดที่รับน้ำยมต่อจากนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับต้องบอกว่าธารน้ำใจครับหลั่งไหลเข้ามาที่อำเภอสวรรคโลกนะครับอำเภอศรีสัชนาลัยนะครับแล้วก็อำเภอศรีสำโรงเนี่ยเยอะจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางภาครัฐภาคเอกชนนะครับทางทหารตำรวจรวมไปถึงมูลนิธิต่างๆโอ้โหเห็นการทำงานของทุกภาคส่วนแล้วก็ชื่นใจครับเมื่อสักครู่ครับผมมีโอกาสได้สัมภาษณ์กับคุณลุงท่านหนึ่งแหมจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันคุณลุงถึงกับหลั่งน้ำตาครับบอกว่าขอบคุณจริงๆที่คนไทยไม่ทิ้งกันดีใจนะครับที่ได้เกิดบนผืนแผ่นดินไทยนะครับซึ่งจะสามารถไปดูย้อนหลังนะฮะได้ที่เพจกรมประชาสัมพันธ์เพิ่งไลฟ์จบเมื่อสักครู่แล้วก็ท่านรัฐมนตรีครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง
ค่ะ ค่ะ
เกษตรและสหกรณ์ครับท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับพร้อมด้วยคณะนะครับนำคณะลงมาในพื้นที่นะครับในพื้นที่อำเภอสวรรคโลกนะครับศรีสัชนาลัยแล้วก็อำเภอเมืองอำเภอศรีสำโรงรวมไปถึงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเพิ่งเสร็จไปเมื่อสักครู่มีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาได้นำคณะนะครับท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยทั้งอธิบดีปภ.และก็ผู้บริหารของกระทรวงมหาดไทยทั้งนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนำทีมลงมาช่วยเหลือนะครับแล้วก็มาถามปัญหาทุกข์ร้อนของชาวบ้านส่วนใหญ่ชาวบ้านนะครับ มี ความอยากได้ในเรื่องของการช่วยเหลือเรื่องการเกษตรนะครับแล้วก็เรื่องของพนังกั้นน้ำเนี่ยอยากได้มากเพราะว่าในแต่ละปีครับอย่างที่บอกครับน้ำยมเนี่ยมีความยาวนะครับ550 กิโลเมตรนะครับจากจังหวัดแพร่ลงไปถึงจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยที่สำคัญไม่มีเขื่อนกั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วลำน้ำเนี่ยแม่น้ำยมเนี่ยเล็กทำให้น้ำเนี่ยบ่าออกสองข้างทางข้างลำแม่น้ำเนี่ยเยอะมาก จากที่เหตุนะครับที่ทำให้เกิดน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ศรีสัชนาลัยนะครับสวรรคโลก แล้วก็ศรีสำโรงรวมไปถึงตัวเมืองในบางส่วนตัวอำเภอเมืองบางส่วนเนี่ยเกิดจาก ตลิ่งนะครับกั้นลำน้ำยมนะครับเกิดพังขึ้นมานะครับในหลายๆจุด
ค่ะ
ก็ได้บ่าท่วมทะลักทั่วบ้านเรือนประชาชนแล้วครับเพราะนั้นประชาชนอยากได้จริงๆในจุดนี้ก็ได้เสนอผ่านทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะสำหรับความต้องการช่วยเหลืออื่นๆของประชาชนนอกเหนือจากนี้มีอะไรบ้างคะคุณรัชพล
ครับอย่างที่บอกครับน้ำท่วมผ่านมาแล้ว3วันนะครับมีบางจุดที่เป็นแอ่งกระทะนะครับต้องอธิบายให้ ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับแล้วก็ชมผ่านทุกไลฟ์ฟังว่าบางช่วงเป็นแอ่งกระทะนะครับน้ำยมลดก็จริงแต่น้ำเนี่ยยังไม่สามารถถูกระบายออกมาได้จึงทำให้เกิดการเน่าเสียของน้ำครับพอเกิดการเน่าเสียแล้วเกิดอะไรขึ้นครับเกิดยุงลายเกิดยุงต่างๆมีพี่น้องชาวบ้านบางหมู่บ้านเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานอนไม่ได้เลยนะครับเนื่องจากยุงเยอะมากแล้วบางคนถามว่าอ้าวแล้วมุ้งไปไหนล่ะน้ำมาเร็วครับน้ำมาเร็วและไปไวนะครับมุ้งเอ่ยที่นอนเอ่ยต่างๆเนี่ยถูกจมไปกับน้ำจึงไม่สามารถใช้งานได้เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของที่นอนครับในเรื่องของมุ้งในเรื่องของยากันยุงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเสื้อผ้าต่างๆเป็นสิ่งสำคัญมากครับในช่วงนี้ที่พี่น้องอำเภอสวรรคโลกนะครับในพื้นที่ตำบลท่าทองนะครับตำบลย่านยาวแล้วก็ตำบลคลองกระจงเนี่ยต้องการมากที่สำคัญครับอยากจะบอกท่านผู้ชมผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งในพื้นที่ของอำเภอสวรรคโลกนะครับมีเขาเรียกว่าใบตองนะครับมีการปลูกกล้วยตานีเพื่อนำใบตองเนี่ยไปขายที่ปากคลองตลาดรวมไปถึงขายที่ต่างประเทศด้วยตอนนี้ได้รับผลกระทบอย่างหนักครับเพราะว่าถูกน้ำท่วมถึงแม้จะไม่ตายนะครับมีการแตกหน่อขึ้นมาใหม่แต่การใช้เวลาในการแตกหน่อเนี่ยถามชาวบ้านแล้วว่า8 เดือนเท่านั้นเนี่ยชาวบ้านจะขาดรายได้ในช่วงนี้มากจึงอยากให้ทางรัฐบาลหรือหน่วยงานต่างๆเข้าไปช่วยดูแลครับผม
ค่ะขอบคุณคุณรัชพลมากนะคะยังไงถ้ามีสถานการณ์
ค่ะ
ที่คืบหน้ายังไงก็เดี๋ยวจะมีมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะเหมือนที่คุณรัชพล